ก็เจอกันเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องเอ้ย ก็วันนี้ก็วันที่ 20 เท่าไหร่พี่น้อง 21 22 บ่ 22 พฤษภาหรือเปล่าเนาะ ก็เป็นแนวใดเนาะทางบ้านพี่น้อง ฝนตกดีบ่พี่น้องเอ้ย ส่วนทางมุกดาหารนี่เบิ่งพี่น้อง เหมือนมันจะมาแล้วพี่น้องเอ้ย เหมือนมันจะมาแล้วแหละ แต่ก็ไม่รู้ยังไง เมฆนี่ โอ้ย ลอยต่ำ เหมือนมันจะตกมืดมื้อพี่น้องเอ้ย <coughs> กะสำหรับ FC เกษตรกรก็วางแผนเด้อพี่น้องเด้อ วางแผนในการเพาะปลูก วางแผนในการหว่านข้าว เพราะว่ากรมอุตุเพิ่นบอกว่า <coughs> อีกประมาณ เริ่มตั้งแต่วันที่ 23 พี่น้อง 23 เป็นต้นไปจนถึงปลายเดือนเนี่ย คือร่องมรสุมพี่น้อง ร่องมรสุมมันจะเคลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศไทย มันจะทำให้ฝนตกพี่น้อง มันทำให้ฝนตก เพราะฉะนั้นก็สำหรับใครที่คิดจะหว่านข้าวในช่วง 2 3 4 5 วัน หรือว่านับจากวันที่ 23 เป็นต้นไปเนี่ย ก็พิจารณาให้ดีๆ พี่น้อง เขาบอกว่าฝนมันสิตก ร่องมรสุมมันจะลงมา ก็รอติดตามพี่น้อง เผื่อใจไว้พี่น้อง เผื่อใจไว้ กรมอุตุเพิ่นก็ประกาศออกมาแล้วเนาะ ว่าจะมีร่องมรสุมเข้ามา แล้วก็มันจะมีพายุก่อตัวที่ฝั่งอะไรนะ ฝั่งอันดามันพี่น้อง ฝั่งอันดามันแถวประเทศพม่า ถัดๆ ไปแถวประเทศอินเดียฝั่งเนี่ย แล้วทีนี้มันจะดึงลมมาพัดผ่านแถวประเทศไทย เพิ่นว่าก็ให้เผื่อใจพี่น้อง เผื่อใจ ก็ระมัดระวังเพื่อเป็นแนวทางพี่น้อง เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนเพาะปลูก ไม่ว่าก็คือช่วงนี้ก็คือเป็นช่วงหน้านานะเนาะ สำหรับพื้นที่ใครที่ยังไม่มีน้ำก็รอจักหน่อยพี่น้อง รอจักหน่อย เดี๋ยวก็มาพี่น้อง ส่วนพื้นที่ไหนที่น้ำเยอะแล้วก็อาจจะมีฝนมาซ้ำเพิ่มอีกพี่น้อง ก็คือว่าแหละ คือเราเป็นเกษตรกรยุคใหม่พี่น้อง เกษตรกรยุคใหม่นี่คือต้อง คือเทคโนโลยีเกี่ยวกับธรรมชาติเนี่ยมันมีส่วนที่จะเข้ามาช่วยพี่น้อง มีส่วนเข้ามาช่วยในเรื่องการวางแผนเพาะปลูกนี่แหละพี่น้อง เพื่อที่เราจะได้ลดความเสี่ยงที่ความเสียหายที่จะเกิดขึ้น แม่นบ่ล่ะ เพราะว่ามันบ่คือสมัยก่อนพี่น้อง สมัยก่อนเนี่ย สังเกตปลวก สังเกตแมง สังเกตอะไรต่างๆ สังเกตต้นไม้ คือจั่งปีนี้ก็ ดอกมะม่วง ดอกมะม่วงเป็นดก ผู้เฒ่าผู้แก่โบราณก็บอกว่าฝนสิดี แต่ก็เราก็รอติดตามอะเนาะ แต่มันก็น่าจะดีอย่างที่เขาว่าจริงๆแหละพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเราเป็นเกษตรกรยุคใหม่ก็ต้องฟังหูไว้หู ก็ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วก็ต้องดูธรรมชาติด้วย ดูธรรมชาติด้วย ดูพยากรณ์ด้วยควบคู่กันไป เหมือนที่ผมบอกกับ FC เสมอแหละว่า การทำนาหรือว่าการทำเกษตรเนี่ย เราต้อง ทฤษฎีกับปฏิบัติต้องควบคู่กันไป เพื่อให้มันบรรลุจุดมุ่งหมาย ให้มันสำเร็จ ไม่ใช่ว่าเราจะทำก็ไม่ใช่ทำ อย่างสมมุติทำนาเนี่ย ก็ไม่ใช่ว่าเราจะเอาแต่ประสบการณ์อย่างเดียว บ่แม่นเนาะ คือหลายๆ คนในปัจจุบันเนี่ย คือจั่งชาวนามือใหม่เนี่ย หลายคนก็ยังไม่มีประสบการณ์ ก็ต้องหาความรู้ในยูทูบ ในกูเกิล ในเฟซบุ๊ก อิหยังก็แล้วแต่ มันก็มีความรู้เพื่อเอามาประกอบในการตัดสินใจ คือจั่งข้าวนาปีแบบเนี้ย ข้าวนาปี ข้าวมะลิ 105 ข้าวเหนียว กข 6 นี่ บางคนนี่ยังไม่รู้เลยพี่น้อง ยังบ่รู้เลยว่ามันเป็นข้าวนาปีหรือข้าวนาปัง มันเป็นข้าวไวแสงหรือข้าวไม่ไวแสงยังไม่รู้เลย แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้ก็เฮาก็ต้องหาศึกษาพี่น้อง หลักทฤษฎีในการหว่านข้าวก็เฮาก็ต้องมา เขาเรียกว่าอะไร เพื่อเป็นแนวทางในการปฏิบัติ ไม่ใช่ว่าเห็นคนเฒ่าคนแก่เขาหว่านเร็ว ก็สิหว่านตามเขา โดยไม่ได้ดูพื้นที่ของตัวเองเลยว่ามันเหมาะไหม มันควรจะหว่านเร็วไหม หรือว่ามันควรจะหว่านช่วงไหน แต่บางคนก็ไปเชื่อทฤษฎีทั้งหมด บอกว่าหว่านข้าวนี่กลางเดือนมิถุนายนนี่เหมาะที่สุดแล้ว อย่าหว่านเร็วจนเกินไป แม่นบ่ แต่ในหน้างานของตัวเองก็ไม่ได้ดูเลยว่าน้ำของตัวเองน่ะมันมาเร็ว มันบ่สามารถหว่านเดือนมิถุนาได้ แม่นบ่ พอเอาเข้าจริงๆ แล้วมันก็เฮ็ดบ่ได้ เพราะฉะนั้นมันต้องยืดหยุ่นเนาะ ยืดหยุ่น การเฮ็ดเกษตรน่ะ ผมจะบอกเสมอว่าให้พี่น้องนี่ยืดหยุ่น อย่าไปยึดหลักทฤษฎีมากจนเกินไป เราต้องมองหน้างานเป็นหลัก คือจั่งการหว่านข้าวนี่ ผมก็สิบอกกับเกษตรกรหรือว่า FC มือใหม่เสมอว่า คือพยายามพี่น้อง คือการทำนาในปัจจุบันเนี่ยนะ ปัญหาหลักๆ มันคือเรื่องวัชพืชพี่น้อง เพราะฉะนั้นเนี่ยผม แต่ละคลิปผมนี่สิบอกอยู่เสมอ ผมจะบอก FC เสมอว่า หลักการหว่านข้าวให้มันมีหญ้าน้อยๆ เนี่ย หรือว่าให้มันหญ้ามันขึ้นทีหลังข้าวเนี่ย คือมันต้องหาช่วงเวลาแล้วก็วิธีการ วิธีการที่ดีที่สุดเนี่ย ที่ผมมีประสบการณ์มาเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนาดำ นาตม นาหว่าน นาหยอดเนี่ย ผมก็เฮ็ดมาหมดแล้วพี่น้อง แล้วทีนี้มัน เขาเรียกว่ายังไงล่ะ หลัก เขาเรียกหลัก <coughs> ไม่ใช่หลักเนาะ เขาเรียกว่าลักษณะภูมิประเทศ หรือว่าภาคอีสานของเฮาเนี่ย ในเรื่องของการลดต้นทุนในการเฮ็ดนานี่ก็คือ ทั้งลดต้นทุน ทั้งผลผลิตทุกอย่างนี่พี่น้อง นาหว่านสำหรับผมนะ ผมว่ามันตอบโจทย์ที่สุดแล้ว นาดำมันมีปัญหาในเรื่องของต้นทุนพี่น้อง ต้นทุนแล้วก็ระยะเวลาในการจัดการ มันยุ่งยาก ถามว่ามันได้ผลผลิตเยอะไหม มันได้เยอะจริงพี่น้อง แต่ว่ามันก็ต้องแลกมาด้วยต้นทุนที่มันสูงสำหรับการเฮ็ดนาดำ ทีนี้มาในเรื่องของนาหยอด นาหยอดถามว่าผลผลิตมันรองจากนาดำจริงถูกพี่น้อง แต่ทีเนี้ยมันก็ต้องแลกมาด้วยระบบการจัดการ เพราะว่าหยัง เพราะว่านาหยอดช่องว่างมันเยอะพี่น้อง พอช่องว่างมันเยอะปั๊บ มันมีปัญหาเรื่องวัชพืชอีกพี่น้อง วัชพืชมันขึ้นตามช่องว่าง มันก็มีปัญหาอีก ก็ต้องมาจัดการเพิ่ม มาเพิ่มต้นทุนอีก เพิ่มความยุ่งยากให้กับชาวนา เพิ่มความยุ่งยากให้กับการทำเกษตรอีก แม่นบ่ล่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย นาหว่านมันจึงตอบโจทย์สำหรับในยุคปัจจุบันนี้นะ นาหว่านข้าวแห้งนะ ไม่ใช่นาหว่านตม นาหว่านตมถามว่ามันเหมาะไหมสำหรับพื้นที่หลายๆ พื้นที่ในภาคอีสานเนี่ย คือมันเหมาะสำหรับเขตที่มีชลประทาน หรือว่าสามารถควบคุมน้ำได้ ผมก็บอกที่ย้ำเสมอว่า นาหว่านตมนี่พี่น้อง มันมีปัญหาเรื่องหญ้า เรื่องวัชพืชนี่ คือสำคัญมากพี่น้อง มันขึ้นแบบขึ้นรกนะ แต่สำหรับนาหว่านแห้งเนี่ย ถามว่ามันมีวัชพืชไหม มันก็มีพี่น้อง แต่ทีเนี้ยเราก็คือมันดีกว่าหลายๆ อย่าง ดีกว่าหลายๆ วิธีการ และก็สำคัญสุดก็คือผลผลิตพี่น้อง เรื่องผลผลิตเนี่ย การทำนาหว่านเนี่ย ถ้าเราเขาเรียกว่ามีระบบการจัดการที่ดี นานี่เรียบเสมอ หรือว่าเขาเรียกว่าไง คือคันนาไม่มีน้ำรั่ว นาเรียบเสมอ มีการใส่ปุ๋ยบำรุงดิน อิหยังซุมนี้ แล้วก็มีการหว่านที่ถูกช่วงถูกเวลา ดินไม่แฉะ ดินไม่แห้งจนเกินไปเนี่ย การงอกของข้าวมันจะดีพี่น้อง มันสิดี ดีกว่าการทำนาทุกๆ อย่าง สำหรับตอนนี้นะ สำหรับที่ผมมีประสบการณ์มานะ คือผลผลิตนี่มันได้พอๆ กับนาดำอะ แต่ทีเนี้ยผลผลิตมันได้พอๆ กับนาดำ แต่มันประหยัดต้นทุนกว่านาดำ หรือว่านาหยอด มันประหยัดไปหลายพี่น้อง มันประหยัดไปเยอะเลย แล้วก็คือแถมเรายังมีเวลาไปหาเงินจากทางอื่นอีกพี่น้อง เฮาเฮ็ดนาปัจจุบันนี่น่ะ เราทำแล้วทิ้งพี่น้อง คือจั่งแบบนี้เห็นบ่ เขาหว่าน เอ้ย เขาหยอดเสร็จปุ๊บ เขาก็ไปหาเฮ็ดงาน ไปหาเงินอย่างอื่น เพราะฉะนั้นนี่ การเฮ็ดนาปัจจุบันพี่น้อง คือด้วยวิถีชีวิตแล้วก็การใช้ชีวิตในปัจจุบันเนี่ย ผมสิบอกเสมอว่า คือเราจะมาจมอยู่กับไอ้การเฮ็ดนาแบบที่แบบเสี่ยงๆนะ เสี่ยงที่สิขาดทุน เสี่ยงที่สิ ราคาข้าวที่ตกต่ำแบบเนี้ย คือแล้วเราจะมาวนอยู่ทำไม แม่นบ่ ผมสิบอกเสมอว่า ถ้าเรา <coughs> เขาเรียกว่าอยากให้มันไปได้ ทำนาแบบให้มันไปได้ ทำนาแบบไม่ต้องเสียเวลา ทำนาแบบมีเวลาไปเฮ็ดอย่างอื่น อิหยังประมาณนั้นน่ะ ก็คือการจัดการทีแรกเนี่ยพี่น้อง การหว่านข้าวแต่ทีแรกคือเราต้องเน้นให้ความสำคัญกับการหว่านข้าว ให้มันถูกช่วงเวลา ให้ข้าวมันงอกให้ดีๆ พี่น้อง เพราะฉะนั้นน่ะ ผมถึงบอกว่า เฮ็ดแนวใดก็ได้ หาช่วงเวลาที่มันเหมาะเจาะ คือจั่งช่วงนี้มันยังหัวปีอยู่ อย่าไปรีบพี่น้อง อย่าไปรีบ อย่าไปฟ้าว หลายคนก็คือว่าเนาะ เห็นเขาทำก็ไปตื่นเต้นตามเขา แล้วสุดท้ายเป็นแนวใด หญ้ารก หญ้าเยอะ ฝนทิ้งช่วงอีก เพราะว่าธรรมชาติแต่ละปีเนี่ย มัน เขาเรียกว่าอะไร คือมันเป็นตามฤดูกาลของมันพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ ผมถึงบอกว่าเฮ็ดนาทำยังไงก็ได้พี่น้อง เฮ็ดแล้วอย่าให้มันขาดทุน ทำบางครั้งเนี่ย บอกว่าข้าวสวย ข้าวสวย ได้ข้าวเยอะ ได้ข้าวเยอะ แต่ผลสุดท้ายแล้ว เราได้อะไร ทำได้ข้าวเยอะแล้วกลับกลายเป็นว่าขายข้าวแล้วได้ราคาถูก ทำดีแล้วกลับกลายเป็นว่าขาดทุนนำหลังนะ แบบนั้นมันไหวไหมพี่น้อง เพราะฉะนั้นนี่ เราต้องพิจารณาหลายๆ อย่างพี่น้อง พิจารณาหลายๆ อย่าง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นแล้วเนี่ย ผมบอกเลยว่า ทำนาเนี่ย ถ้าเราเริ่มแรกได้ดี แล้วก็ประหยัดต้นทุนเนี่ย อนาคตนี่เฮาก็บ่ต้องมาปวดหัวมาจัดการเกี่ยวกับวัชพืชพี่น้อง ลองไปพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง บ่ต้องเชื่อผมดอก ผมคลิปเกี่ยวกับหว่านข้าวนาปี ผมก็เคยบอกไปแล้วล่ะ ให้เน้น คือสำหรับอันนี้พูดในตาสีตาสา พูดในไอ้ชาวบ้านทั่วไปที่ไม่ได้รวยอะไรมากมาย คือพอมีพอกินธรรมดาทั่วไปเนี่ย คือจั่งผมแบบเนี้ย คือธรรมดาทั่วไปชาวบ้าน บ้านๆ เนี่ย เฮ็ดนาแบบไหนให้มันลดต้นทุน เฮ็ดนาแบบไหนให้มันสวย ทำนายังไง ทำแบบลงทุนน้อยๆ แล้วข้าวขึ้นมาสวยๆ ไม่ค่อยมีหญ้าปนน่ะ เฮ็ดแนวใดล่ะ ก็คือโดยการหาช่วงจังหวะนี่แหละพี่น้อง คือจั่งไอ้ เฮาจ้างเขาไถปั่นแบบเนี้ย เสียเงินไถไร่ละ 500 คือกัน ไถ 250 ปั่น 250 แบบเนี้ย แต่ถ้าเราเลือกถูกช่วงเวลาเนี่ย เราไถปั่นเสียเงิน 500 เหมือนกัน แต่ทีเนี้ยความสวยของข้าวที่มันงอกขึ้นมาเนี่ย มันไม่มีหญ้าปน กับอีกคนนึงที่ทำแบบ จักไม่รู้อะ ทำแบบไม่ได้ดูช่วงเวลาเลย คือจะทำตอนไหนก็ทำตอนนั้นเลย ไม่ได้สนว่าต้องให้ดินแห้ง ดินเปียก ดินชื้น ไม่ได้สนอะ ดินเปียกจะเปียกแฉะๆ อยู่ก็กูก็จะหว่าน อะไรประมาณนั้นน่ะ ผลสุดท้ายแล้วเนี่ย เสียเงินไร่ละ 500 แต่สุดท้ายแล้วเนี่ย หญ้าขึ้นรกน่ะ สุดท้ายแล้วคุณก็ต้องเสียเงินเพิ่มอีกอะ เห็นบ่ มันคือต้นทุนพี่น้อง ทุกอย่างมันคือต้นทุน ผมที่ เหมือนที่เทคนิคที่ผมบอกคือ เริ่มแรกแดงเดิมทีเนี่ย เฮ็ดนาเนี่ย ต้องเริ่มให้มันดีพี่น้อง เริ่มให้มันดี บ่แม่นว่าตอนเริ่มก็ขี้เหร่แล้วนะ แล้วเราจะไปเหนื่อยตอนท้ายเนี่ยพี่น้อง เพราะฉะนั้นก็ลองพิจารณาลองเบิ่งพี่น้อง คือจั่งไอ้แบบนี้ เอาตัวอย่างใกล้ๆ เลย เอา เห็นบ่ แบบนี้ หว่านห่างๆ แบบนี้ แล้วหญ้ามันก็ขึ้นแบบเนี้ย สุดท้ายแล้วก็ต้องได้มาซ้ำอีกไง เห็นบ่ ผมถึงบอกว่าหว่านข้าว อย่าให้มันห่างหลายพี่น้อง เน้นไปเกือบๆ จะถี่ข้าวอะ ห่างหลาย อย่าไปคิดว่าแตกกอ แตกกอ มันไม่มีหรอกคำว่าแตกกอ มันมีแต่คำว่าแตกหญ้านะ เห็นบ่ มีแต่คำว่าแตกหญ้าเนี่ย หญ้าขึ้นเต็มเลย ผลสุดท้ายแล้วมันสิได้ข้าวบ่พี่น้อง เบิ่งนี่ สุดท้ายแล้วก็ต้องได้มาซ่อม เสียเงินเพิ่มอีก สู้เราหว่านให้มันเกือบๆ จะถี่เลยตั้งแต่ทีแรกไม่ดีกว่าหรอ เห็นบ่ อ่ะ โอเค ประมาณนี้พี่น้อง เดี๋ยวมันสิยาว เดี๋ยวจะเบื่อกัน ส่ำนี่ล่ะ